ทุกคน <laughs> อินไม่ได้มานะโดนแล้วเด้นี่ ไม่ได้มานานมาก ที่ใต้ต่ำเสี่ยปุ๊อีกเช่นเคย
เช่นเคย
อีกเช่นเคย
โอ้กินสมสาธิตมาหัน
กินส้มยัง
มากินส้ม ผม
เป็นยัง
หมูแดงก้อยผม
โอ้แดงก้อยเด้
อย่างน้ำหนังเจียวหมูแดง ให้เอาเองซะ
โอ้ ว้าว ปาดคือสิโตใหญ่แท้เนี่ย
นี่คุตัวนึง
เบิ่งดิ พี่น้องไปดูสิในคุ มีกี่คุนี่ คือหลายคุแท้ อู้ พี่ มีหลายคุแท้บัดเนี่ยอันนี้มีบัดนี่ เอาตีอันนี้คุหัวติ หัวปูนะคะเรามาเลี้ยง แถวนี้ก็นี่ก็คือทีมงานโสหลุบ นี่นำทีมโดยจ่าโทนนะวันนี้ไม่หลุบนะ <laughs> วันนี้ไม่หลุบนะ โอ้โหคำใสคุณ โอ้ เกษม นี่ก็นักมวยของเรานะนั่งอยู่ตรงนู้น มันที่เหลืออีกหลายอยู่เลย แม่นบ่ อันนั้น พ่ออิงเราบอกอยู่เฝ้าออกมากินเด้อเขาไม่ชอบเด้ว่าซั่น ยังว่าได้ยันนอนเฝ้าอยู่นะ
นอนบ้านบ่
แล้วเรานอนอยู่ละแต่ว่าคนกับมาคือเก่าอ่ะ แต่คนที่สิเอา ตาลุงคือสิบ่เหลือแล้วล่ะ
อยากตายช็อตเลยว่าสิแม่เหล็กจุ่มในน้ำแล้วมัน วาดว่า
เดี๋ยว
โอ้ย วานหันมันถึงซ่องตัว
เริ่มหนาวเลย ได้สามตัวต้องตาย
มาค่ะพี่น้อง เปิดนี่กัน มือพี่ ฟอยไหม อือหือ อาตามเปิดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามีอะไรมามั่งเนี่ยเรามีส้มผัก เรามีข้าวปุ้น มีข้าวปุ้นนะ เอาไข่มา อึ๊บ
เอามาเอามา
เดี๋ยวอ่ะ ผัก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  นี่ เอามาพุ่ง ว้ายบอกให้ได้เปิดดูมาแล้วแมงวัน
เดี๋ยว ดังดีไปทั้งวัน
หนึ่งมัน
โอ้ยบอสได้เปิดอยู่ได้แต่พี่น้องยังไม่ยังมีกลิ่นอะไรนะแมงวันมาแล้วนะ
มันฮอดอยู่ ขนาดฟอนหอนยังตอมเสือเอา
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันตอบสวย
เอ้ยกันบ่รด
รวมกันเลย
เออ
ยังว่าแขกไม่รับเชิญมาเต็มเลย
เกี่ยวมันเรื่อง
ยังว่านี่รังดีเลยเนาะ
โอ้ยคือเป็นตาสังเด้อ
เต็มเลยยังว่าจะใส่บาท โอ้ย
ใช่
อือ
ต้องแท้
โอ้
ไปบ่รดกินบ่รดกินมันฮ้อน
ยแมงวันแหม่
วันนี้ว่ากินเนื้อ
มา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 
อู้น้ำเฮียน้ำเฮีย
พี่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 ใส่จานนี่ น้ำเงี้ยน้ำเงี้ย
เรื่องนี้
เปิดเบิ่ง
ตัวมันสิบ่ฮ้อน
เปิดบ่
งานมันสิบ่ฮ้อน
กินกันโอ้ยมันคือจะเป็นน้ำหอนนะเปิดมาเอาทน
เอาเงียบมา
เอามีด โอ้ยกินกับตัว
บ่
โอ้ยเจ็บเจ็บ
จัง
สู้บ่ล่ะ เอ
เกี่ยว
อ
หมดแดง
กินหมูแดง
เลยโอ้ขาเดียวนั่น
เอาหยังเอาหยัง บ่ขาดบ่ขาด
เอาห้องบ่เอาห้องบ่
สีเลย
ดุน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 
สุกเบิด
เอากระดาษมาห่ออีกนี่
ดังดีแถวว่ามึงวัน
ห่อนี้
เดี๋ยว
บ่บ่บ่เป็นหยังเอา
ตัวมันใหญ่
จานหน่อยลงเลยเห็นตัวปลาแต่จานหน่อยเลย เปิดแผลติด
อุ้ย
ไอ้มันเลย
ปาด
เดี๋ยว
เออนั่นแหละ
อืม
มา
เยอะเลย
นี่
มันเกี่ยวสิมันเกี่ยวบ่โดดกินมันฮ้อนก็แซ่บกินทีเดียว
โอ้ยน้ำยาหยาดยาได้ป่ะนี่
เออ
มากระดาษ
สีเลย
เมียหน้าพาเรา
โอ้หนึ่งวัน
มึงมันเรียนปวดเลย
ปวดขาไป
เออ ต้องแฉได้ไหมจัง
อาจารย์เรื่องกันนะ
อ๋องานหนุ่มรถ เล่นกันได้
ไม่ตะเกียบดอก
แต่พวกเรา
อู้
โอ้โหไม่ทน
ห้องบ่
นางดีเป็นทั้งวัน นี่แหละผลงานสีไก่ ของแท้
มาแต่แซ่บ
โอ้เกี่ยวกับ
เชิญค่ะเชิญมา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 กินน้ำกันว้ายซุปนี่บ้านนี่เอิ้นอยู่มาแม่
นี่คือมันดังดี
ซุปตัวดำๆเนี่ย
นั่งเลย
นั่งมาเดี๋ยว
เขาไอ้คน
อือมึงมันเลย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย มันโจมีอยู่บ่ทั้งวัน วันข่อยว่าหลายแท้
บักหน่อยดังดี
ก็จะเกียร์แล้วมารัวดี ตอมสาธิตเด้อคุณ
เอาถ่านให้ฉัน
โอ้ เห็นนั้นก็หลายโพดโพอีหลีเด้ คุณน่ะ
ปลา
เฝ้ากิน เฝ้ากิน
คนบ่ได้กินดอก แมงวันกินก่อน
เฝ้ากิน เฝ้ากิน
เดี๋ยวเฮ็ดจังได๋ให้กินข้าวป่าแซ่บเลยฮะ โอ้ย
บ่แซ่บหรอก มันหลายปานนี้
โอ้ย โอ้ มันคือเป็นตาย้านแน่น่ะ เอ้า
เออ
คือสิเป็นตาฮ้อน แต่ซ้อนก็บ่มีจักอันวะ
ซ้อนมีอันหนึ่งอยู่ในหั่น
อยู่ไส อยู่นี่บ่
ในตะกร้า
อ๋อ มีซ้อนอยู่พี่น้อง มา มา มา
เล็กเล็ก กินกับแมงวัน
ฮ้อนเด้อ ฮ้อนเด้อ
หวานหนาบ้านที่จิ้มอย่างเนี้ย
อ๋อ ปลาสดๆ เนาะ
ฮ้อน ฮ้อน
กินได้กิน
เนื้อเด้ง
ๆ มันหวานกระดังดีโพดเว้ย
โอ้ย ตัวของข่อยมันก็แซ่บแน่อยู่หั่นแหล้ว
เออ
มา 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 มา
ไว้ไงกันเนาะ
ของข่อยแล้วเนาะ
ไว้ก็ตาม
ผู้ใดก่อนตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่ให้หนา
เอา สาวไผเนาะ จักสมอง ไข่พร้อมเนี่ย
โอ้
สอนจิ้มมัน ตากำลังไข่ ไข่น้อย
ปลาตัวหูนี่
เออ ผมมันจะมีไข่
หูไข่เนาะ
โอ้ย ไปกินได้ใส่มัน
เอาดิ
มันหนาว มันหนาว
สิหนาวเขาก็ว่า
โอ้ย ฉันจากหนาวถึงมืออยู่ ไม่แตกวะ มันสิ
ปุ่นเจียวปลาแดก
ไม่ ฉันกินกับส้มตำเนี่ย พี่น้อง อ่ะ เนี่ยทำเนี่ย
โอ้ย ดีนะมัน
มาค่ะ ลงมือพัก ปาด โอ้ย สั่งแมงวัน
แมงวันดี
กินน้ำกูซะสิ
ตัวนี้มันเก่งมาที่นี่ก็ล่ะ
อ๋อ ผมมีดอก
เอาปลาอีกตัว จะปุไปฝากยา โอ้ย ฝากยา